สวัสดีค่ะ เห็นหน้ากันแบบนี้แน่นอนว่าเราออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทริปนี้นะคะเป็นทริปใกล้ๆกรุงเทพเป็นเวลา สองวัน หนึ่งคืน ทริปนี้เอาใจสายมูโดยเฉพาะเพราะว่าการจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปไหว้พระทำบุญนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่ฉะเชิงเทราค่ะ ขอพามาประเดิมนะคะที่แรกของทริปนี้ด้วยการกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ร้านเจจุอยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อโสธรเลย เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพร้อมๆกันนะคะ น้ำซุปอร่อย ตามที่เราเกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรแน่นอนว่าก่อนที่จะปิดทริปวันนี้นะคะ เราขอพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อโสธรกันหน่อยค่ะ เราไหว้พระนะคะ เราก็ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากด้านในนะคะ ขอความร่วมมืองดถ่ายภาพ เราก็เลยขอนำบุญมาฝากทุกคนนะคะ ผ่านทางนี้เลยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปเช็คอินที่พักกันดีกว่าค่ะ ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ รตะธารารีสอร์ท มีร้านอาหารชื่อครัวระเบียงน้ำด้วย กับแสงตอนประมาณห้าโมงเย็น และด้านหลังของการนะคะ ก็คือห้องพักของเราคืนนี้ที่รตะธารารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันนะคะ ห้องของเราหมายเลขสิบเก้านะคะ ถือได้ว่าเป็นสองห้องสุดท้ายแล้วนะคะ เราจองเมื่อวานตอนกลางคืนแล้วก็มาพักวันนี้เลย นี่เลยอยู่ริมน้ำก็คือตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์ตกก็คือ แสงดีมาก นี่มีระเบียงหน้าห้องแบบนี้นี่นะคะด้านในสำหรับสองคน มีแอร์นะคะ ก็คือนอนตรงนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็คือเห็นแม่น้ำเลย ตอนเช้าน่าจะน้ำขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้ เช็คอินถ่ายรูปนะคะ เดินสำรวจที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเวลาตอนนี้ห้าโมงครึ่งจากที่พักรตะธาราของเรานะคะ ตรงไปอีกนิดนึงก็คือจะเข้าสู่ชลบุรีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถนะคะ เพื่อไปชมนะคะ ความงามของชลบุรีและอาจจะหาอะไรทานที่นั่นเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นทริปที่ชิลๆอีกทริปหนึ่งนะคะ ก็ใครที่อยากจะพาครอบครัว อยากจะพาผู้ใหญ่มาก็ลองมาตามรอยเรานะคะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชลบุรีดีกว่าค่ะ
A few moments later.
ถึงชลบุรีแล้วนะคะ กับที่นี่สะพานชลมาศวิถี วันนี้น้ำลงอย่างมากเลยนะคะ น่าเสียดายเรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตก แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศความคึกคักณตัวเมืองนะคะ เรากำลังพาทุกคนไปกิน ข้าวต้ม แห้งนี่นะคะ ร้าน เจ๊กตง ข้าวต้ม ข้าวต้มแห้งปลากุ้งหอยนางรม หอยดึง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  อันนี้ก็แห้ง
ปลาปลาเป็ดไข่
อันนี้คือไข่ปลา อินทรี เกาเหลา กลับมายังที่พักรตะธาราแล้วนะคะ ร้านเจ๊กตงเมื่อกี้บอกเลยว่าอร่อยมากและราคาไม่แพงเลยนะคะ สั่งมาเนี่ยเยอะแล้วก็ชามละแค่ หกถึงเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาสายมูนะคะ ไปไหว้พระที่ไหนกันบ้าง ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
The next day.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เราตื่นมาพร้อมกับเสียงเรือที่แล่นผ่านหน้าบ้านเลยนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ชิลมากด้วย ก็เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ได้เวลาไปเช็คเอาท์แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปไหว้พระกันที่พระพิฆเนศสามปาง นั่งนอนยืนจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยจ้า เรากำลังจะไปกันที่วัดสมานรัตนารามนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าทางเข้าวัดคนเยอะมาก เราก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ มาทานอาหารกลางวันกันก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลำพูค่ะ และแล้วเราก็มาถึงยังวัดสมานรัตนารามแล้วนะคะ คือรถเยอะตั้งแต่ทางเข้าแล้วพอมาถึงที่จอดรถจริงๆแล้วก็คือคนเยอะเหมือนที่เราคิดเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ ปางนอนเสวยสุขกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็คือหนูซึ่งเป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศการจะทำให้พรสำเร็จเร็วก็คือการมากระซิบข้างหูหนูโดยเอามืออีกข้างหนึ่งนะคะ ปิดเอาไว้ สาธุ เราออกจากวัดสมานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาเพื่อนๆนะคะ มานมัสการองค์พ่อพระพิฆเนศกันต่อนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กับพระพิฆเนศปางยืนปาฏิหาริย์นะคะ เดี๋ยวเราไปขอพรใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ มาถึงวัดสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับการไหว้พระพิฆเนศนะคะ ปางนั่งประทานพร ตอนนี้กานต์พาเพื่อนๆนะคะ มาที่วัดโพรงอากาศค่ะ และนี่นะคะก็คือความงามของพระมหาอุโบสถวัดโพรงอากาศนะคะ ซึ่งเราจะเห็นตัวของพระเจดีย์นะคะ กับอุโบสถอะอยู่รวมกันเลย วัดอื่นๆอะคือตัวอุโบสถก็คือจะแยกออกไป แต่นี่คืออยู่รวมกันเลยแล้วก็สวยมาก
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा।
และแล้วเราก็ได้ร้านอาหารเย็นแล้วนะคะ กันที่ร้านบ้านไม้ริมน้ำจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสั้นๆฉะเชิงเทราสองวันหนึ่งคืน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ